Change the light blue.
Okay, I am changing the color.
ใช้คำสั่งเสียงได้แล้วนะคะ จากที่แบบว่าคุยกับ Mercedesbenz มาสักพักหนึ่งก็ เหมือนเขาจะฟังสำเนียงเราไม่ออกนะคะ ก็ต้องใช้ accent นิดนึงนะคะ Mercedesbenz เขาชอบคนที่มี accent นะคะ อีกรอบ
I'm sorry, can you say that again, please?
เนี่ย Change the light
I'm sorry, but I can't help you with that right now.
ยังไม่ได้พูด Mercedesbenz ยังไม่ได้พูด Change the light
I'm sorry.
ยัง ใจร้อนน่ะ
Okay, I am changing the color.
ไปบุกบ้านเพื่อนกัน อ้าว นึกว่าจะถ่ายเรา
อ่ะถ่ายแม็กกี้เลย หนึ่งสองสามสาม อุ้ยอันนี้แม็กกี้หรือคุณแม่อะคะหน้าเหมือนแม่มากเลยวันเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่หน้าสวยเหมือนกัน
อ๋อ หน้าสวยเหมือนคุณแม่
Butter ครัวซองหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยง ถ้ามาหลังเที่ยงคือไม่มีแล้ว เพราะเราทำมาเยอะมากวันหนึ่งแต่ว่าก็หมดตลอด
รีบพูดก่อนเลยว่าทำมาเยอะมาก
ทำมาเยอะมาก ตัวเลมอนครัวซองใครชอบแบบอะไรสดชื่นอ่ะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ Red Velvet อันนี้เนี่ยเป็น special ที่แบบว่ามันจะมีความอมเปรี้ยวอมหวาน มันจะมีความเป็นขนมขนมเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาล Pride Month ในเดือนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยทำเป็น Rainbow Croissant มา ด้านในจะเป็น Raspberry Cream Cheese
เขาบอกว่าข้างในเนี่ยตัดมาเป็นสี rainbow ด้วย
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมตัวแรกก่อนตัว butter ก่อนนะคะ
ได้เลย
ก่อนเลยเปิด
นี่ก่อนเลยนะ
ความกรอบ
อุ้ย
อุ้ยเสียงแบบกรวบ
โอ้โห หอม
มันดีมาก
อืม
เหมาะกับการเอาไปกินกับ breakfast ตอนเช้า
ใช่ค่ะ
เอาเลมอนของโปรดแม็กกี้เลยปะ
ชิ้นนี้ของโปรดแม็กกี้เลยแต่ยังเคี้ยวชิ้นแรกไม่หมดเลย โอเค มาชิมชิ้นนี้นะคะ
ฉ่ำๆเนาะอาจจะเลือกให้ <laughs>
แม็กกี้ไป
อ่า
อืม อือหือ
ความฉ่ำ
อืม
เป็นยังไงฮะ
อืม
ยังไม่ทันกลืนหือแล้วอ่ะ
อืม
แบบ
หือไว้ก่อน
อร่อยไม่อร่อยจริง
หอมใช่ไหมฮะ
อร่อยมากมันหอม
คือมาเข้าไปปุ๊บคือมันเลมอนเลยอ่ะ
จะหอมเลมอนใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฉ่ำมง
อันนี้หวานมาก
หวานมาก
ฉ่ำมง
ฉ่ำอ่ะ ชีสเค้ก
ครีมชีส แล้วก็ red velvet มันตีขึ้นกลิ่นแบบ
ใช่
ใช่
อันนี้คือดีมาก
อันต่อไปเลยแม็กกี้แม็กกี้เราให้แม็กกี้เปิดทะลวงไส้แหวกตรงกลางเลยนะชัด
อันต่อไปนะคะ
อ่าอาจจะแบบผ่า
เน้นๆให้คุณผู้ชมดู
เดี๋ยวเราจะแหวกให้ดูนะคะ
เอาให้ไส้ทะลักเลยนะแม็กกี้
ไส้แม็กกี้ไหมล่ะทะลักกว่ากัน
อ้าว
ฉ่ำ แล้วน้ำมันนี้คือแบบจะกินพร้อมกัน
เหมือนมันเป็น soft cookie เอางี้แฟนๆแม็กกี้อ่ะคนที่ดูก็คงเป็นแฟนคลับน้องแม็กกี้อยู่แล้วแหละ
ก็คงเห็นภาพล่าสุดนางก็ชอบไปทะเลไปอะไรเงี้ยใส่ชุดว่ายน้ำบ้างอะไรบ้างก็อยากจะเห็นท่าน้องแม็กกี้ยั่วๆบดๆ
อืม
เดี๋ยว
ไม่เราอยากให้กินครัวซองแบบเซ็กซี่ที่สุด
อ่า
หนึ่งคำ แล้วเราจะให้แข่งกันน้องแม็กกี้กับคุณอีฟ
อ๋อจะดีเหรอ
ให้โหวตในคอมเมนต์ว่า
ไม่
จะดีเหรอ
ใครเซ็กซี่กว่ากัน
จะดีเหรอ
ดีค่ะอันนี้ยังไม่ได้ใช้ค่ะคุณอีฟจัดไปคนละที
หรอ
พี่ตี
จัดปุ๊บ
เราไม่ได้คุยกันไว้นะแบบเนี้ย
เออ
แฟนคลับเขาอยากดู
เธอนอกบทเหรอ
แฟนคลับบอกมาเหรอ
ใช่
ไม่แต่ว่าเขาอยากเห็นพี่ตีมากกว่าเปล่า
ใช่พี่ตีต้องแบบว่า
ไม่คือเราเป็นกรรมการ แม็กกี้ก่อนเลยค่ะจัดไปค่ะ
อ่ะถ้าเมื่อกี้กินยั่วๆแล้วเดี๋ยวพี่ตีต้องกินยั่วด้วยนะ
ใช่
อ่ะ3คนจัดไปค่ะ
หรอแล้วเราสามคนเลยเหรอ
แล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะแซ่บสุด เรามาลุ้นกันว่าใครจะแซ่บสุด
หน้าเบอร์ละหนึ่ง หน้าเบอร์ละหนึ่ง
ขอทำก่อนเพราะว่าแพ้แน่นอน
อ่ะเก็บคุณอีไว้เป็นสุดท้าย
จะดี
finale อ๋อยตักครีมด้วยอ่ะ
อ่าละหนึ่ง
ไม่ได้เดี๋ยวเขิน
ขอยอมแพ้แคมเปญนี้นะคะ
ไอ้ยะโอ้โหเบล นู่นนั่นนะ
โอ้
โอ้โหลิ้นลิ้น
คือถ้าอีฟกินลูกค้าก็คือจะไม่มาแล้วนะจะไม่มาแล้วนะ
อันนี้แหละค่ะหน้าตาที่แท้จริงของคุณอีฟของเรา
ลูกค้าก็คือจะไม่มาแล้ว ลูกค้าก็คือจะไม่มาแล้วโอเค
แคมเปญนี้
ไม่เราต้องเรียกเขาสิ
โหวตค่ะให้ใครชนะ
อ่ะได
เราต้องเรียกลูกค้า
้ ส่งตัวแทนจากน้ำหวานเบคเฮาส์ในการชิม
ค่ะ ชิมเรียกลูกค้า
ชิมได้ลูกค้ากินครีมอย่างนี้
ต้องซูมใกล้ๆหน้าคุณอีฟด้วยนะ
เออ เอาครีมเยอะๆเยอะกว่านี้เอาครีมเยอะๆหน้าหนาหน้าหนา
หรอโอ้ my god
ใช่ใช่
อ่ะได้
ใช่อะ
หนึ่งสองสาม
เอาอีกจิกอีกจิกอีกจิกอีกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จริงเออ เลียเลียปากด้วยเลียปากเลียส้มเออ
เดี๋ยวหอมมากเลยครับ ฉ่ำมง
เราให้คุณผู้ชมโหวตกันนะคะว่า3คนนี้เบอร์ไหนชนะ มีรางวัลให้ไหมคนโหวตคนโหวต
มีรางวัล
มีหรือเปล่า มีดีไหม
มีดีไหม
<laughs> ก็ถ้า
อ่ะ
ต้องถามว่าอยากได้หรือเปล่า
สมมติว่า ใช่
ค่ะ
<laughs> โอเค อยู่ดีก็ dead air ไปเลยชงงมาก
เราเป็นอะไรอะเราอะ เราขำอะไรอะเราอะ
ตลก
ทำไมตลกกันอยู่สองคนอะ
งงมากอยู่ดี dead air เฉย สงสัยการกินครัวซองของเรามันจะตะลึงมันจะตะลึงหนึ่งสองสาม
ตะลึงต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 ึง
เดี๋ยวเพลงมาได้ไง เดี๋ยวชิมกาแฟก่อนนะคะ
คือจริงอ่ะคุณอีฟนั่งอยู่นะแม็กกี้จะบอกว่าอุ้ยอุ้ยขมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะอร่อย
เราต้องก้ำกลืนฝืนทนในการกินเข้าไป
ไม่แต่อร่อยจริงเมื่อกี้แกล้งคุณอีฟ
ไม่เราต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกคุณแม็กกี้ไม่เป็นไรหรอกคุณแม็กกี้ไม่เป็นไร
ดูหน้าคุยคน
ลาเล่นลาเล่นลาเล่น
นี่คือการกินกาแฟครั้งแรกๆของน้องแม็กกี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
เปิดซิงด้วยกาแฟของแม็กกี้
กาแฟค่ะกาแฟ
อืม
หอมมาก
คือจริงอ่ะคุณอีฟนั่งอยู่นะแม็กกี้จะบอกว่าอุ้ยอุ้ยขมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะ
ทุกคนจดจ้อง
อย่ามองตาได้ไหม
มันจะมีความจดจ้อง
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
ยัง
เอาไงกล้องจับอยู่นะ
อร่อยค่ะอร่อยมาก
กาแฟที่ร้านก็ไม่น่าจะได้ใส่กัญชานะแต่ขำไม่หยุดเลยว่างงมากเหมือนกัน
ไม่เมื่อคืนนอนน้อยขอโทษที
แต่นอนนะ
พี่ตีนี่คือรายการบุกบ้านเพื่อน แล้วทำไมพี่ถึงพามาที่นี่คะ
เอาจริงที่บ้านความลับเยอะเดี๋ยวไปแล้วก็รู้หมดอุ้ย อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่คือประเด็นอะอยากให้แม็กกี้มาที่นี่เพราะมัน special จริงๆ
อ่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าพี่ตีเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีมากเลยช่วงนี้คือว่างมากโควิด
ว่างมากหนูก็ว่างเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะละครก็เลื่อนไปเรื่อย้
คือตอนนี เราสองคนรับงานนะคะจ้างได้นะคะว่างมากๆ
ๆเอาจริงคือเป็นโควิดมาแล้วนะตามข่าวแล้วเราก็หายแล้วก็คือทานวิตามินกันไว้เลย
กำลังจะทักพี่ตีอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมแบบดูมีออร่าดูแบบ
เออ
ดูสุขภาพดีอ่ะ
จริงใจป่ะ
จริงจริงเดี๋ยวถอดแมสเลยจริงพูดจริงสวยขึ้นอ่ะ
เออเอาจริงถ้าติน่าสวยแล้วน้องแม็กกี้คือสวยทะลุแมสนะคะ
เรื่องจริงนะพูดอีกแล้ว
นี่พูดจริงแต่คุณแม่น้องแม็กกี้สวยกว่า
อ่ะอันนี้ยอมนะคะ
โอเค
คือเมื่อกี้สงสัยว่าได้ข่าวมาว่าพี่ตีอ่ะ คุยอยู่กับคนคนหนึ่งแบบคุย24 ชั่วโมง
ทำไมได้ข่าวมาบ่อยจัง
และเป็นรุ่นพี่ ไม่คือจริงใช่ไหม
จริง
เห็นไหมมันคือเรื่องจริง
ไม่ใช่แต่มันผ่านมานานมากแล้ว10 กว่าปีแล้ว
puppy love หรือเปล่า
คือจะต้องเล่าก่อนว่า คือตินาเรียนหญิงล้วนม.1 ถึงม.6 แล้วทีนี้เนี่ยตอนม.1 กับม.6 เขามีรับน้อง เราก็แบบ มีพี่รหัส กัน แล้วเราก็แบบดันไปชอบพี่รหัสใช่ไหมคะ คือตอนเด็กมันก็ไม่รู้ว่าจีบหรือเปล่า
อ้าวฮะ
แต่เราก็รู้สึกว่าคุยกับคนนี้มันรู้สึกดีอะเราอยากคุยทุกวัน พอมันผ่านไปหลาย ๆ เดือน ฮัลโหล เลิกยุ่งกับแฟนพี่ได้แล้ว แล้วก็วางโทรศัพท์ไป
เฮ้ยเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เราก็เลยแบบใครวะ เราก็ไม่ได้คุยกับใครนี่ เราคุยกับพี่คนนั้นคนเดียว
อ่าฮะ
เราก็เลยเฟดตัวเองออกมาจากรุ่นพี่คนนั้น
ค่ะ
ไม่โทรไปเลย เพราะว่าเรากลัวโดนเขาตบ กลัวโดนต่อยด้วยอ่ะ คือแบบใครวะแบบ อย่ามาคุยกับแฟนฉันเนี้ย
คือเราเป็นผู้หญิงบอบบาง
แล้วตอนนั้นแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เพิ่งเข้าวงการไง
เราไม่สู้ อื
เพิ่งเข้าวงการ
ม
LGBTQ+
เออ อ่ะน้องใหม่ของวงการ
ก็แบบ แล้วก็แบบกลัวเขา ทำร้ายเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยเฟดออกมาแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อ
เป็นรักที่ puppy love ที่ไม่สมหวัง
น่าจะมีคนเข้ามาจีบเรามากกว่านะ
มี คนจีบเยอะมาก
Yes or no ออกไปสาวๆคือแน่น
ต้องบอกเลยว่ามันผิดคาด พอหนังออกไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่าไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
คือก่อนหน้าที่จะเล่นหนังอ่ะ มีทั้งผู้ชายมาจีบผู้หญิงมาจีบคือทุกเพศเลยอ่ะ แล้วพอหนังออกไปแล้ว character ภาพเราก็ออกไปเป็น tomboy อะนะ ผู้ชายก็หายไปแน่
เป็นทอมฮาหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นหวานหวานเป็นผู้หญิงหวานหวาน
ไม่ฮานะ เป็นทอมค่ะ
ผู้หญิงอ่ะ ก็ลดลง ช่วยมาคุยหน่อย
จริงๆคือเราว่างมาก คือมันสายไปแล้วแหละตอนเนี้ยมาบอกตอนเนี้ยมันไม่ทัน
ไม่สายหรอกไม่เป็นไรหรอก
มันได้เหรอ
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้แล้วเด้อไม่ได้แล้วเปล่า ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เพราะว่า
ตอนนี้เรา
แล้วเป็นไรอ่ะเป็นไรต้องบิดอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
งานไป เป็นเด็กดีตั้งใจทำงานนะคะ ก็หาเลี้ยงตัวเองอยู่ตอนนี้ก็เลยตั้งใจทำงานมากเลย
ค่ะ
สองคนนะคะรับงานคู่ได้ค่ะ
ว่างทั้งคู่เลยค่ะ ทำไมต้องเขินล่ะ
อ้าวถามจบแล้วไม่ใช่หรอ ถามแม็กกี้บ้างดีกว่าตอนนี้อ้าวแฟนๆอยากรู้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่รายการแม็กกี้ห้ามถาม
ถามมา ถามมาถามกลับไม่โกงนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์คุยเยอะไหมคะเราอ่ะ
ไม่เกี่ยว ไม่เยอะค่ะ
มีคนเดียว
หยิ่งมาก
อันแน่เขาบ่ายเบี่ยงเขาตอบไม่ตรงคำถาม
อะไรไม่เกี่ยว
มีแฟนยัง
ไม่ ไม่ออกสื่อ
โอเคโอเค
แม่หวง
นี่ก็ทำงานเยอะนี่ก็แม่ห่วง
แม่ดูทุกคลิปนะ
ค่ะ วันหลังต้องเอาแม่ออกแล้วแหละเทปหน้าบล็อกแม่บล็อกแม่
มี บล็อกเลย บล็อกอยู่เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้บล็อก
คุณแม่ถ้าดูอยู่แม็กกี้บล็อกอยู่นะคะ
ไม่บล็อกไม่บล็อก
ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวจะตอบให้
ไม่อยากรู้แล้วค่ะจบค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตินามากเลยนะคะ ที่พามาบุกนะคะ เราก็ได้รู้ความจริงกันแล้วนะคะ วันนี้ก็สนุกมาก แล้วก็ได้ลองกาแฟฝีมือพี่ติเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปติดตาม EP ต่อไปได้เลยนะคะ ว่าแม็กกี้จะไปบุกบ้านใครค่ะ
บ๊ายบาย
มีคนจะดอยผมเขากลับบ้านนะคะ
เอากลับบ้านอ่ะ